สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากินตำป่าด้วยจ้ะ นี่ตำป่ายั่วๆเลย วันนี้ก็จะมีเป็นข้าวโพดอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหนวดปลาหมึกแห้งนะคะ ไอ้นี่แฟนไปทอดให้ แล้วก็จะมีเป็นปลาดุก ปลาดุกย่างนะคะ อู้ ดูข้าวโพดอ่อน อันนี้ฉันกินกับแฟนนะคะ <laughs> วันนี้แฟนมากินด้วย ไม่กล้าเข้ากล้อง
ป้อนเขาลูกอยู่
<laughs> มา เรามาแซ่บกันเลย ทอดปลาดุกก่อน โบราณบอกว่าไม่ให้กินคาไม้เด้อจ้า มันไม่ดี คนโบราณเขาบอกว่ามันไม่ดี มา โอ้โอ้โอ้ย ปลายังบ่ตายบอก คือมากัดแขนฉัน ไหนข้าวเหนียวนั่นทิว มีข้าวเหนียวห่อหนึ่ง กินกับปลาหมึกพี่น้อง เข้ากันมาก งามเหรอ อ่ะ กิน กินเลย แซ่บๆ พี่น้อง อาหารที่กินไม่เบื่อก็คือส้มตำนี่แหละจ้ะ ข้าวโพดก็อ่อน ดูแฟนมันชื่อไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บใส่ไส้อ่อนเนี่ย เดี๋ยวลองกินดู เปื่อยมากเลยอะ
หมดยัง กินปลาหมึกลูก
โอ้ย ได้กินปลาร้าแล้วมันเลือดมันสูบฉีด พันไปไม่เลย คำใหญ่ๆ พี่น้อง ขยับเข้ามากินก็ได้นะ
ป้อนข้าวลูกอยู่
อายกล้อง กินสองคนแล้วจ้ะ แล้วหนังปลาดุก อยู่ก็ดูหมูเด้งได้ทั้งวัน กินคำใหญ่ๆ เลย พันใส่ไอ้ข้าวโพดอ่อนอะ เข้ากันมาก สุดซาดขี้มูกกับมันเนี่ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง กินเนื้อปลาดุก
แล้วปลาหมึกเราบ่เค็มเนาะ
ปลาหมึกอร่อย ไม่เค็ม ว้า สุดซาดอ่ะ แซ่บ